บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุดเดือนตุลาคม 2568 คน 5 กลุ่มนี้ไม่ได้เงินถูกยกเลิกบัตร ดูเลยเป็นคุณไหม 5 กลุ่มคนนี้ไม่ได้เงินครับ และจะถูกยกเลิกบัตรในเดือนตุลาคม 2568 ถ้าไม่อยากโดนยกเลิกบัตร คุณต้องเข้าใจในคลิปนี้แล้วปฏิบัติตามให้ถูกต้องนะครับ ไม่งั้นเนี่ยพลาดแย่เลยครับ อันดับแรกครับอยากจะฟังทุกท่านตอนนี้เนี่ยคุณเป็นคนที่ได้ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันหรือเปล่าครับ ถ้าคุณได้ใช้ในปัจจุบันครับ พิมพ์บอกกันมาหน่อยครับ คุณเป็นคนที่ใช้สิทธิ์อยู่ มาตั้งแต่ตอนบัตรเก่าเลยหรือเปล่า หรือว่าเพิ่งมาได้บัตรใหม่นะครับพิมพ์มากันมาหน่อยครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ กันด้วยนะครับสำหรับ ข้อแรกนะครับ กลุ่มแรกที่จะโดนยกเลิกบัตรก่อนเลย ไม่ได้เงินเนี่ยก็คือกลุ่มที่แลกเงินสดครับ กลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่โดนกันมา หลาย ๆ โครงการนะครับ โดนกันมาตลอดในที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่ง โครงการที่ผ่านมาที่รัฐมีการจัดทำมาทั้งหมดเนี่ยรวมถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโครงการนี้ด้วย ก็ยังยึดถือหลักเกณฑ์ตรงนี้ครับว่าไม่สามารถที่จะแลกเงินสดได้ นะเพราะว่าการที่แลกเงินสดเนี่ยมันผิดวัตถุประสงค์ของโครงการ ไม่งั้นเนี่ยรัฐเขาก็จะให้เงินสดตั้งแต่ต้นแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยจุดประสงค์โครงการเขาต้องการให้คุณเนี่ยใช้สิทธิ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อยู่ในบัตรนั่นเอง นะ ดังนั้นเนี่ยกลุ่มแลกเงินสดนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ไปแลกเงินสดครับทั้งกลุ่มที่คนใช้สิทธิ์เองที่ไปแลกเงินสดกับร้านค้าที่รับแลกเงินสดจะโดนกันทั้งคู่ดังนั้นต้องระวังครับ จะไปใช้สิทธิ์เองก็ต้องระวังจะเป็นร้านค้าที่รับแลกเงินสดก็อาจจะโดนร้านค้าโดนปิดเป็นร้านค้าที่เข้าร่วมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นั้นต้องระวังอย่างยิ่งในส่วนของตรงข้อที่1ครับ ข้อที่กลุ่มที่2ครับที่โดนยกเลิกบัตรคือกลุ่มที่ใช้เงินผิดประเภทใช้เงินผิดชนิดครับกลุ่มนี้ต้องอธิบายให้เข้าใจหน่อยนะครับเงินผิดประเภทในที่นี้เนี่ย เงินหลักๆแล้วนะครับก็จะแบ่งเป็นเงิน300บาทคือเงินซื้อสินค้าใช่ไหมเงิน80บาทคือเงินก๊าซหุงต้มแล้วก็เงิน750บาทคือเงินเดินทางครับ ผมจะเอาที่หลักๆนะครับที่คนโดนกันเยอะนะครับคือการนำเงิน80บาทคือเงินก๊าซหุงต้มเนี่ยบางคนนำไปซื้อสินค้าครับเนื่องด้วยร้านค้าบางร้านเนี่ย เขาแอบขายร่วมกันนะครับซึ่งไม่รู้ว่าทำยังไงแหละแต่ว่า เขาเอาสิทธิ์ของก๊าซหุงต้ม80บาทต่อ3เดือนไปซื้อสินค้า ซึ่งมันเป็นจำนวนเงินที่ก็ไม่ได้เยอะนะ80บาทแต่รัฐเขาถือว่าคุณเนี่ย ทำผิดเงื่อนไขโครงการเขาสามารถ ยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของคุณนะครับได้เลยในกรณีแต่บางคนนะโดนตักเตือนก็รอดไปแต่ถ้าเกิดโดนยกเลิกเลยตรงนี้ ใครก็ช่วยคุณไม่ได้ครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณจะโดนยกเลิกแน่นอนสำหรับในเดือนตุลาคมคุณจะไม่ได้ใช้สิทธิ์ต่อในเดือนตุลาคมแน่นอนครับและในข้อนี้ต้องระวังนะหรือแม้กระทั่งอันอื่นครับไม่ว่าจะเป็นเอาก๊าซหุงต้มเนี่ยไปเดินทางซึ่งอันนี้ไม่ค่อยมีคนทำกันอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดทำได้ก็โดน หรือจะเอาเงินซื้อสินค้าไปซื้อก๊าซหุงต้ม นะครับหรือเอาเงินซื้อสินค้าไปเดินทางนะครับแต่ตรงนี้ไม่ค่อยเกิดขึ้นเพราะว่าเงินซื้อสินค้าหลายคนเนี่ยใช้หมดกันทุกเดือนอยู่แล้วแต่สิ่งที่โอกาสจะเกิดขึ้นอีกอันหนึ่งคือเอาเงินเดินทาง ไปซื้อก๊าซหุงต้มนะครับซึ่งจริงๆมันทำไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดมีคนทำได้แล้วรัฐตรวจเจอก็โดนเหมือนกันหรือเอา เงินเดินทางมาซื้อสินค้าทำไม่ได้เหมือนกันแต่ถ้าหากว่าบางคนเขาคิดกลยุทธ์ในการทำได้ขึ้นมาเนี่ย คือก็จะโดนนะครับมันต้องรู้จักกับคนที่เดินทางเป็นประจำนะครับหรือตรงนี้แล้วเขาเบิกเงินออกมาช่วยเบิกเงินออกมาให้แล้วก็เอาเงินมาใช้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง คือไม่ว่าคุณจะตกลงกันยังไงครับถือว่าการกระทำแบบนี้สลับกันอย่างเงี้ยคือผิดหมดเลยผิดประเภทผิดชนิดหมดการที่ถูกประเภทครับคือการที่คุณใช้เนี่ยอย่าง300เนี่ยก็วนใช้สลับซื้อสินค้าเท่านั้น80 บาทต่อ3เดือนก็วนใช้ของตัวเองนะครับซื้อกาหุงต้มเดินทางก็ต้องวนมาใช้ในส่วนของเดินทางของตัวเองไม่สามารถวนออกไปหาตรงอื่นได้นะครับก็คือใช้ในส่วนของเงินนั้นๆ300ก็ต้องซื้อสินค้าในร้านธงฟ้าประชารัฐกับร้านที่เข้าร่วมโครงการ80 บาทต่อ3เดือนต้องซื้อก๊าซหุงต้มก็ต้องซื้อก๊าซหุงต้ม750 บาทเดินทางก็ต้องนำไปเดินทางครับ นี่คือกลุ่มที่2เพียงคุณใช้แบบนี้ก็รอดไม่ผิดประเภทไม่ผิดชนิด ก็จะได้ใช้ต่อได้ใช้สิทธิ์ต่อในเดือนตุลาคมแน่นอนครับไม่โดนยกเลิกบัตร กลุ่มที่3ที่โดนยกเลิกบัตรครับคือกลุ่มที่ซื้อสินค้าในกลุ่มที่ห้ามซื้อ กลุ่มสินค้าที่กลุ่มห้ามซื้อสำหรับข้อนี้ก็คือกลุ่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กำหนดว่าก็คือสุรากับเบียร์ครับเครื่องดื่มที่มันเป็นแอลกอฮอล์สุราเบียร์เนี่ยห้ามซื้อหมดเลยนะครับที่มีแอลกอฮอล์ผสมอยู่นะครับเครื่องดื่มเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถซื้อได้หมด เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยครับคือกินแล้วหมดไปไม่สามารถช่วยให้ชีวิตอยู่ยงได้ระยะยาวนะครับอาจจะลดความอยากทำให้มีความสุขได้ชั่วขณะหนึ่ง แต่ว่าข้าวสารอาหารแห้งสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันเนี่ยอันนี้มันอยู่ได้นานแล้วก็มีประโยชน์ในชีวิตประจำวันปัจจัย4นั่นเอง นั้นเนี่ยก็แนะนำว่า เอาเงินไปซื้อในปัจจัย4ครับนะ มาถึงข้อนี้เนี่ยก็อยากจะฟังทุกท่านเหมือนกันนะคุณเอาสิทธิ์บัตรสวัสดิการไปซื้ออะไรกันบ้างนะครับคุณเอาไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งหรือเปล่าหรือมีอะไรที่น่าสนใจนะครับมาม่าหรือ อะไรบ้างนะครับพิมพ์บอกกันมาครับผมอยากจะฟังจากทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับและอยากจะรู้ครับว่าคุณเป็นบัตรสวัสดิการที่อยู่ในจังหวัดไหนกันบ้างนะอยากจะทราบมากว่าการใช้สิทธิ์ของคุณในจังหวัดนั้นของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง พิมพ์มาเล่าให้ฟังกันหน่อยครับผมขอบคุณทุกคนที่มาพูดคุยกันนะเราจะได้รู้และจะได้พูดได้อย่างตรงจุดนะครับช่วยคุณได้ นะ ในกรณีเนี่ยก็ห้ามนำบัตรสวัสดิการไปซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราเบียร์ครับเพราะห้ามซื้อนะไม่งั้นก็จะโดนยกเลิกบัตร ข้อที่4ครับเป็นกลุ่มสินค้าอีกกลุ่มหนึ่งที่ห้ามซื้อก็คือบุหรี่ กับยาสูบบุหรี่กับยาสูบเหมือนกันครับคล้ายๆกับสุราเบียร์เลยเป็นสินค้าที่เพิ่มเติมจากชีวิตประจำวันขึ้นมา ไม่สูบบุหรี่ ก็ไม่เป็นไรนะครับยังมีชีวิตอยู่ได้แต่หากไม่ได้กินข้าวไม่ได้ทานอาหาร ไม่ได้ทานน้ำไม่ได้ดื่มน้ำอันนี้เนี่ยอาจจะไม่มีชีวิตอยู่ได้ยาวนานนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ต้องรักษาชีวิตรักษา ความมีสุขในปัจจุบันให้ได้โดยมีอยู่ให้พร้อมในปัจจัย4นะครับดังนั้นบุหรี่ยาสูบถ้าคุณสามารถเลิกได้ก็ตอนนี้เขารณรงค์การเลิกบุหรี่กันนะครับแต่ก็แล้วแต่คุณนะผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ถ้าอยากจะสูบเนี่ยหรืออยากจะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราเบียร์เขาก็ แนะนำว่าให้เอาเงินสดไปซื้อก็จะรอดพ้นจากตรงการตรวจวินิจฉัยตรงนี้ไม่งั้นเนี่ยก็ตรวจแล้วเจอเนี่ยก็โดนยกเลิกบัตรไปนะครับดังนั้นเนี่ยกลุ่มสินค้าบุหรี่ยาสูบก็ต้องระวังครับไม่งั้นเนี่ยโดนยกเลิกบัตรได้เพราะเรื่องแค่นี้เลยครับนี่คือข้อที่ กลุ่มที่4ที่โดนยกเลิกบัตรครับแล้วก็กลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่5ที่โดนยกเลิกบัตร คือกลุ่มที่ชอบฝากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรประชาชนรุ่นใหม่เนี่ยไว้กับร้านค้า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรประชาชนรุ่นใหม่เนี่ยคุณไม่สามารถที่จะฝากไว้กับร้านค้าได้นะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่ารัฐเขามองเห็น ความปลอดภัยของคุณเป็นสำคัญ การที่คุณเอาบัตรประชาชนเนี่ย เพราะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปัจจุบันเป็นบัตรประชาชนรุ่นใหม่คุณเอาบัตรประชาชนไปฝากไว้กับร้านค้า หรือว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยมันไม่ควรนะบัตรประชาชนก็ควรจะอยู่กับคนคนนั้นไม่ควรจะฝากไว้กับใคร นะครับควรจะเก็บไว้เองจะดีที่สุด หรือว่าจะเก็บไว้กับคนที่ดูแลคนนั้นอยู่ก็ได้นะครับสมมุติว่าเป็นผู้สูงอายุหรือคนที่ต้องการช่วยความช่วยเหลือแล้วมีคนดูแลอยู่อันนี้เก็บบัตรประชาชนไว้กับเขาได้แต่ ในกรณีเนี่ยไม่ควรฝากบัตรสวัสดิการไว้กับร้านค้าบางคนเนี่ยฝากไว้เป็นปึ้งเลยร้านค้าเนี่ยมีเป็นปึ้งเลย ซึ่งผมไม่รู้นะเขาตกลงอะไรกันนะ อ่านจากคอมเมนต์หลายๆท่านมีพี่มาคอมเมนต์หลายๆคนนะครับมีคนที่เข้ามาคอมเมนต์เขาบอกว่าบางคนเนี่ยเขาฝากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคือในกรณีที่แบบ คือสมมุติว่าเงิน300ใช่ไหมแล้วเดือนนี้มันใช้หมดแล้วต้องการจะเบิกของเดือนหน้ามาก่อนเงี้ยเข้าใจไหม คือเอาเครดิตเอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรประชาชนเนี่ยไปวางค้ำเอาไว้แล้วเป็นเครดิตให้เดือนหน้าเขารูดให้ร้านค้ารูด ดูดเงินออกไปประมาณนั้นนะครับคือเหมือนคล้ายๆแบบ คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะได้300แน่ๆในเดือนหน้าแล้วก็ใช้เงินล่วงหน้าของเดือนหน้าไปเลยในเดือนนี้ซึ่ง มันก็ไม่ควรทำนะเพราะว่าผิดกฎรัฐตรวจเจอเนี่ยร้านโดนด้วยแล้วคุณที่ใช้บัตรสวัสดิการแบบนั้นเนี่ย ก็โดนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แนะนำให้ทำแบบนั้น นะเพราะว่าจะทำให้โดนยกเลิกบัตรได้ครับร้านก็จะโดนไปด้วยนั้นต้องระวังครับนี่คือ5กลุ่มคนครับที่โดนยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนตุลาคม หากคุณไม่อยากโดนยกเลิกครับก็5กลุ่มคนนี้อย่าไปอยู่ใน5กลุ่มคนนี้แล้วก็ทำตรงข้ามกับที่5ข้อนี้บอกเท่านี้เองก็จะรอดพ้นไม่โดนยกเลิกบัตร นะครับแล้วในส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบอกเลยว่าในเดือนตุลาคมมีได้เงินมากกว่าเดือนอื่นนะครับก็คือมากถึง 2,545 บาทจะมีเงินอะไรบ้างนั้นที่คุณจะได้ โครงการไหนที่คุณยังไม่ได้ไปลงทะเบียนนะครับ ก็ ไปดูได้ท้ายวิดีโอนี้นะครับก็สามารถดูได้เลยต่อจากนี้ครับสวัสดีขอบคุณที่ตามรับชม